สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เช้าของวันที่ 7 ตุลาคม 2568 เนาะ แม่เพ็ญกะมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่อง เพื่อที่จะมานำเสนอเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วเนาะ แล้วก็มีแถมมาให้ FC ทางช่องค่ะ ก็คือสามตัวบนเนาะค่ะ แปดคู่มหัศจรรย์ของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ แล้วก็วิ่งบนตัวเดียวของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วด้วยเนาะ ในคลิปนี้ เดี๋ยวจะมีคู่ใดแน่นะคะ สามตัวโต๊ดตรง สามตัวตรงโต๊ดนะคะ เพิ่นว่าเนาะ ซื้อไว้ตัวละบาท 2 บาทเด้อ เพิ่นว่าเข้าดีเนาะ เพิ่นเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ <coughs> มื้อนี้วันพระเนาะค่ะ มีผู้ใดไปวัดแหน่ แม่เพ็ญก็เตรียมนะคะ เตรียมแล้วเมื่อเช้า เมื่อกี้นี่ก็ไปเอากับข้าว แล้วก็ไปวัดบ้านมาแล้วนะคะ เตรียมจะไปวัดป่าต่อเนาะ อยู่หน้าบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถ้าผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว แล้วก็ชุดสามตัวบนตรงโต๊ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าก็ตื่นมาแต่เช้าๆ ตื่นตั้งแต่ตี 3 ครึ่งนะคะ เฮ็ดกับข้าวนึ่งปลาเนาะ เฮ็ดแจ่วนึ่งปลา เฮ็ดอันนั้น เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระเนาะ สาธุ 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 มื้อนี้มื้อวันพระ มื้อวันออกพรรษาเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังเด้อเนาะ <coughs> นี่ค่ะ อันนี้จะเตรียมไปวัดป่านะคะ วัดบ้านก็เอาไปแล้วเนาะ เอากับข้าว เอาอีหยัง เอาข้าวไปใส่บาตรไว้แล้วก็ออกมาเนาะ ไปรับพรอยู่วัดป่ากันนะคะ นี่ค่ะ นึ่งปลา นี่ค่ะ สังขยาฟักทองเนาะ ซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ ดอกไม้ที่จะไปบูชา <coughs> แม่เพ็ญก็บ่ค่อยสบายนะคะ เมื่อวานนี้ไปฝากของให้ยายมานะ ว่าคิดว่าจะอยู่นอนหนองคายพักผ่อนเที่ยวเบิ่งอันงานอยู่หนองคายแหน่จักหน่อยว่าซั่น เจ้าของก็บ่สบาย คำแพงก็บ่สบาย ทั้งไอทั้งอันนั้น ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ก็เลยบ่ ฝากของเสร็จแล้วก็กลับเลยเนาะ ฮอดบ้านประมาณบ่าย 3 โมง ไปตั้งแต่เช้า เพราะว่าหลานจะขึ้นรถไฟเที่ยวบ่ายโมงนะคะ ก็ไปถึงบ้านเนาะ หลานชายไปฮอดบ้านก็ประมาณบ่าย 3 ครึ่งเนาะ ขี่รถไฟด่วน รถด่วนนะคะ ความเร็วสูง ก็เลยฮอดเร็ว ไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ <coughs> เมื่อวานนี้มีผู้ใดหมานบ่ค่ะ ลาวพัฒนานะคะ ส่วนแม่น้องคำแพงบ่หมานเนาะ คิดอยู่ได้ว่าจะซื้ออันผลฮานอยหั้นนะ แต่ว่าบ่ซื้อเนาะ มันเป็นทะแม่งทะแม่งจั่งใดฮู้แหละ บ่มีดวงก็เป็นจั่งซี้แหละ ช่วงมีดวงนะ จับตัวใดมาซื้อก็ถืกเบิด ยามบ่มีดวงนะ ซื้อตัวใดก็บ่ไปใกล้นะคะ เอฟซี แต่ว่าของพี่ประหัตเขานะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ลาวพัฒนา อ่ะ เฮามาเบิ่งตัวเลขนำกันของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ เพิ่นก็บ่ได้เมี้ยนยาวเมี้ยนเฮียนเทื่อ เก็บข้าวเก็บของ คำแพงก็สะอยู่บ่เซา <coughs> มาเบิ่งงวดที่แล้วนะคะ เลขวิ่งท่าน้ำนนท์ ผู้ใดถ่าก็รอก่อนเด้อเนาะ เลขวิ่งท่าน้ำนนท์ มีคนขอมาอยู่ แต่ว่าให้รอไปก่อนนะคะ งวดที่แล้วเนาะ หลุดเนาะ งวดวันที่ 1 กันยายน ให้ 3 มา 3 มาบนล่าง งวดวันที่ 16 กันยายน ให้ 6 มา 6 มาบน งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้ 4 มา หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ มาเบิ่งของชุดล่างของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ หลัก 10 ล่างของเพิ่นหลุดนะคะ บ่มา วิ่งล่างก็หลุดนะคะ ค่ะ งวดที่แล้วหลุดเบิดนะคะ เกือบทุกอาจารย์เลยนะ นี่ค่ะ ชุดบนของเพิ่นก็หลุดนะคะ หลักหน่วยบนมา 7 8 โอ้ มันอยู่หลัก 10 เนาะ บ่เข้า หลุดค่ะ เอามาเอางวดวันที่ 16 นะคะ แม่เพ็ญลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะเอามาทวนคืนให้อีกเทื่อนึง สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ชุดบนนะคะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว เด่นบนมี 5 กับ 8 ส่วนตัววิ่งตัวรูดอาจารย์ให้ 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่นว่าเนาะ ส่วนหลักร้อยมี 8 กับ 7 หลัก 10 มี 5 กับ 8 หลักหน่วยมี 3 กับ 6 นะคะ <coughs> ส่วนชุดสองตัวบนมี 53 56 83 86 เน้นที่ 53 นะคะ ส่วนสามตัวบนให้ 856 แล้วก็ 753 817 เน้นที่ 753 นั่นเองเนาะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วชุดบนนะคะ แคปหน้าจอเด้อ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งชุดล่างแล้วค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันก็ได้เนาะ <coughs> อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 อาจารย์ให้วิ่งรูดบน ให้วิ่งรูดล่างเด่นที่ 0 กับ 9 นะคะ หลักหน่วยล่างมี 3 7 9 หลัก 10 ล่างมี 0 เพิ่นให้วิ่งล่าง 0 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวล่างมี 07 09 03 เน้นที่ 07 ส่วนเลขฝันให้มา ได้มาเพิ่นฝันอันได้ 57 นะคะ ก็กลับด้วย 57 75 บนล่างนะคะเนาะ ถ้าผู้ใดมักนะคะ นี่แหละ มันสิตามก้นเฮาเนาะ 57 75 งวดที่แล้วนำว่าซั่น ไปออกออมสินจ้อยเนาะ มันสิมาตามก้นเฮานี่แหละเนาะ FC เนาะ ระวังไว้เด้อ 75 57 เนาะ งวดที่แล้วเฮานำของแม่ค้าแม่นบ่ <coughs> อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ มาแคปหน้าจอเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขของพี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ ชุด 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ แปดคู่มหัศจรรย์เนาะ เป็นเงา เห่าหยังเด้ เสียงดัง พวกลูกชิ้น ฮอบบิท เห็ดหอม นั่น เห่าคนย่างกายทางนี้ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทำบุญนำกันอยู่ที่วัดป่าพุทธรักษานะคะ ปีนี้เนาะจะมีกฐินวันที่ 19 นะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาซองบุญมาฝาก FC ทางช่องนะคะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญกฐินวัดป่าพุทธรักษานะคะ บุญกฐินเนาะ ร่วมบุญนำกัน ไป มาเบิ่งค่ะ ของอาจารย์เล็กเนาะ พี่ชายของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว แปดคู่มหัศจรรย์ แต่ว่างวดนี้คัดเน้นเหลือหกคู่นะคะ FC เนาะ เด่นมากเลยเพิ่นว่าเนาะ เอาไว้ตัวละบาท 2 บาทเด้อ ผู้ใดบ่มักก็ได้เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ วิ่งบนเด่น 6 เม็ดเดียวนะคะ บนอย่างเดียวเนาะ 6 เม็ดเดียวค่ะ ตัววิ่งตัวรูด ส่วนตัวจับคู่ สามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ 8 5 865 863 864 815 813 814 เน้นที่ 863 นะคะ อ่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ สำหรับแปดคู่มหัศจรรย์ของอาจารย์เล็ก พี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ เพิ่นก็จะเน้นไปที่ 863 กับ 865 แต่ว่าเด่นที่สุดก็คือ 863 นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่แม่เพนเอามานำเสนอให้ช่องน้องคำแพง Channel ได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบตัวใด คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อค่ะเนาะ เป็นแลกเปลี่ยนแนวทางกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน ไปทำบุญก่อนนะคะ ไปทำบุญนำกันเนาะ FC เนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ